แจกสูตรนมสดชงเหยือกแบบรินขายค่ะ มีคนถามกันเข้ามาเยอะเลย สูตรนี้เป็นแบบไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ ทำง่ายแล้วก็เน้นต้นทุนน้อยเพื่อทำขายค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงเต็งหนึ่งมิลกี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ใครไม่มีเครื่องชั่งพี่เจเทียบให้เป็นช้อนแกงนะ ช้อนแกงก็คือช้อนบ้านๆ ช้อนกินข้าวที่ทุกบ้านต้องมีนี่แหละ ตักได้ ยี่สิบสี่ ช้อนแกงค่ะ ตักน้ำตาลทรายขาวลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เทียบเป็นช้อนได้ แปด ช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไปเลย เราจะใส่ของแห้งลงไปก่อนนะ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไป แปดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นคนให้ของแห้งละลายในน้ำร้อนจนหมดเลยนะคะ ให้เราคนให้แรงๆนะ ให้น้ำตาลทรายละลายจนหมด หลังจากนั้นเติมนมข้นหวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร บวกนมข้นจืด สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ในคลิปพี่เจผสมนมเอาไว้แล้วจึงเทแค่ครั้งเดียวเราจะเทง่ายขึ้นด้วยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนค่ะ ในวันถัดไปเราเราถึงจะเอาออกมารินขายนะคะ ให้คนให้ทั่วนะ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดกระจายทั่วกันดี เหยือกนี้จะได้น้ำนมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ต้นทุนเฉพาะน้ำอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท เราเอามาแบ่งรินขายเทใส่แก้ว สิบสอง ออนได้ สิบสี่ แก้ว แก้ว สิบหก ออนได้ แปด แก้ว แก้ว ยี่สิบสอง ออนได้ เจ็ด แก้วค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ